สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มากินข้าวเช้ากับพิชชามา วันนี้ ย่างไก่ ไก่บ้านย่างเอาเองอะนะคะ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ เหลืองเหลืองพุ่นนะ โอ้ กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนห่วยๆเลย จ้ำแจ่ว แจ่วบอง ลวกผัก อันนี้จะเป็นหมักแตง หมักลิ้นไม้ ผักกะยา ลวกยอดบักอือกับผักไชยา ค่ะ มากินนำกันมา พี่ ของหวานก็จะมีพี่แหละ หมักนัด ค่ะ เอามาค่ะ มากินนำกัน มากินนำกัน เบิ่งพู้น ผู้หนึ่งหิวแฮง
สวัสดีครับ มากินข้าวนำกัน เช้ามันก็เช้าดอก ข้าวบ่าย <laughs> 5 โมงครึ่งแล้วสิเที่ยงแล้ว แจ่วบอง ข้าวเหนียว ว่างก็บ่มี ผักปลอดสาร ผักขะยาปลูกอยู่ข้างบ้านเนี่ย บ่ได้ปลูกไกล ผักขะยา ใครกินเป็นอยู่ผักขะยา บ่กินบ่เป็นสิ หนามมันสิแทงปากอยู่นี่ มันกินแต่ยอดอ่อนมันน่ะ ยอดมัน ยอดมันน่ะ มันสิมีหนามอยู่ จับแฮงบ่ได้ ต้องเขาเจ้าเอามาขาย เขาเจ้าใส่ใบไม้พันรอบ เอายางรัด มันจั่งสิจับได้ แต่ถ้าหนามตัวกกมันสิแทงมือ มากินเราต้องกินแต่ยอด เด็ดแต่ยอดมัน กินกับแจ่ว กินกับป่นบ้านเฮานี่ดอก
กินกับหยังก็แซ่บ อย่ากินแต่กับข้าวหลอดซองเท่านั้น
อันนี้ไม้ก็อยู่ข้างบ้าน ปลูกเอง บ่ได้ซื้อเขา ไปซื้อแต่ไก่ บ่ได้เลี้ยง บ่เลี้ยงบ่ได้ มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง ครับแซ่บ
ครับ เอาไปเลย
รักษาโคระยะห่าง ช่วงนี้โควิดมาแฮงเหลือเกิน ระวัง พี่น้องระวังตัว ระวังญาติพี่น้อง บ่จำเป็นอย่าไปออกจากบ้านนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้มัน ให้ทุกคนระวังตัวเอง ระวังครอบครัว บ่จำเป็นอย่าไปไสนะครับ ตามที่รัฐบาลเพิ่นกำหนด เฮาซอยกัน ผ่านไปด้วยกันครับ เพราะว่าสถานการณ์มันรุนแรงเหลือเกินนะครับ ซอยกันครับ รักษาตัวเอง อย่าไปสัมผัสกับคนภายนอก แล้วคนที่เขามาบ้านเฮานี่ อย่าให้เขามาช่วงนี้ วันรังเกียจ เดี๋ยวเฮาต้องป้องกันซอยกัน หาว่าติดนำสิลามนะครับ ซอยกัน ตามนโยบายรัฐบาลเพิ่น เฮาต้องซอยกัน ถ้าบ่ซอยมันสิอันตราย มันติดยาก ติดมามันรักษายาก
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
สู้ๆ ครับ
ขอเวลากินข้าวค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ